ไปดูกรณีของ JMT นะฮะอย่างที่เกริ่นนำไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะครับว่าราคาหุ้นในกลุ่ม
อือฮึ ครับ
JMart ก็ขึ้นยกแผงนะเมื่อวานไม่ว่าจะเป็นตัว
อือฮึ
JMart เองเรือธงอย่าง
ครับ
JMT นะฮะลูกชายคนเล็กอย่างซิงเกอร์ประเทศไทย
อา
แล้วก็หลานนะก็คือ
อา
Singer Capital หรือว่า SGC
อา ครับ
ก็ราคาบวกขึ้นมาแรงนะฮะ ทีนี้พอเรามาแยกย่อยดูเป็นรายหุ้น
อือฮึ
อย่างกรณีของ JMT เนี่ย
ครับ
โอ้โหพี่สุประชัย
อือฮึ
ต้องบอกว่าไม่อยากจะเชื่อนะ
อา
คือราคาหุ้นที่ซื้อขายในปัจจุบันคือเมื่อวานแม้ว่าราคาจะขยับขึ้นมา
<chuckles> ครับ
แรงนะฮะถึงประมาณสัก
อือฮึ
11% แต่
อือฮึ
PBV หรือว่าราคาอัตราส่วนราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีในปัจจุบันนี้อยู่ที่เพียง 0.89 เท่า
อืม นั่นก็หมายถึง ต่ำกว่าราคา Book Value หรือว่ามูลค่าทางบัญชี
ก็ราคาที่ซื้อขายกันทุกวันนี้
ครับ อะฮะ
เท่าไหร่นะปิดเมื่อวาน 16.50 มันคิดเป็นเพียง 89% ของมูลค่าทางบัญชีทั้งหมดที่มีอยู่
อา16.50 อะฮะ อา
ซึ่ง
ครับ
พอพูดถึงมูลค่าทางบัญชีก็คือ book
อะฮะ
ของ JMT ใช่ไหม
ครับ
เรากำลังพูดถึงหนี้ ภายใต้การบริหารนะ
ครับ
จำนวนสูงถึงประมาณ 500,000 ล้านบาท
อือฮึ
และแยกย่อยลงไปอีกใน 500,000 ล้านตรงนี้เนี่ย
ครับ อือฮึ
มันมีอีกก้อนหนึ่งที่เป็นหนี้ที่มีการตัดต้นทุน
อือฮึ
จนครบจบสะเด็ดน้ำ
ครับ
หมดแล้วนั่นหมายถึงทุกบาททุกสตางค์ที่เก็บหนี้
อือฮึ
ในส่วนตรงนี้เข้ามาได้นั่นคือ margin 100% นะ เพราะมันตัดต้นทุน
อืม อา <chuckles>
ออกไปครบทั้งจำนวนแล้ว
ครับ
มีในส่วนนี้นะคิดเป็นมูลค่า 50,000 ล้านบาท
โอ้โฮ นี่ที่ไม่มีต้นทุนแล้ว
<laughs>
เก็บเท่าไรกำไรเท่านั้น
ถูกต้อง
เออโอ้โฮ50,000 ล้านนะ
นี่แหละฮะนี่คือ book นะนี่คือ
เออ
book ของ JMT นะ
อาๆๆๆครับ
แต่ราคาหุ้นปัจจุบันซื้อขายที่เพียง
อือฮึ
89% ของ book ทั้งหมดที่มี
โอ้โฮโอ้ๆ
คือถ้าเอาในเชิงทางการเงินอย่างเดียวก็ต้องบอกว่าที่ราคาตามราคาตลาดในปัจจุบันนี้
ครับ อือฮึ
มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าส่วนลดหรือว่า discount
อืม
อยู่มากพอสมควร
ครับ
โดยเฉพาะถ้าไปทำตารางนะ
อือฮึ
แล้ววัดเทียบกับ PBV
อาๆครับอือฮึ
ของหุ้น AMC อื่นๆ ตรงนี้ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เกิดการตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
อือฮึ
เนื่องจาก
อือฮึ
JMT ต้องถือว่าเป็น หุ้น AMC
ครับ
แกนนำนะ
อือฮึ
ในบรรดา AMC ทั้งหมด เนื่องจากเป็น
ครับ
AMC ที่ใหญ่ที่สุด
อาใช่
นะฮะแล้วก็มีทั้งในแง่ของ Free Float มีทั้ง ในแง่ของกระแสนิยม
อือฮึ
นะฮะในแง่ของสภาพคล่องก็ถือว่าดีที่สุดในตลาด
อาๆใช่
แต่กลายเป็นว่า valuation ถูกที่สุด
อืมเออ
นะฮะ
แปลกนะ
พอเกิดการตั้งคำถามตรงนี้มันก็ต้องไปหาคำตอบซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยตลอดช่วง
อือฮึ ครับ
3-4 ไตรมาสที่ผ่านมานะฮะก็ต้องบอกว่ากลุ่ม
อือฮึ
JMart เองเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบมาจาก กรณีหรือประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวของซิงเกอร์
ครับ
นะฮะก่อนหน้านี้ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิด ปัญหาในแง่ของความเชื่อมั่น
อืม
นะฮะ
ครับ
ที่ตามมาซึ่งพอมันเกิดปัญหาในแง่ของความเชื่อมั่นเนี่ย มันก็ทำให้หุ้น จากที่เคยคึกคัก
อือฮึ
ก็กลับมาซบเซา พอซบเซา
อาๆ ครับ
ราคามันก็ซึมลงเรื่อยๆซึมลง
อือฮึ
นะฮะ valuation ก็ถูกลง
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะเรียกความเชื่อมั่นเรียกศรัทธาตรงนี้คืนมาได้
อือฮึ
มันก็คงจะต้องมีกลยุทธ์
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่อาจจะต้อง รัดกุมนะ
อือฮึ
แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับ
ส่วนกลยุทธ์ตรงนี้เดี๋ยวว่ากันนะที่กลับมาดูที่ตัวของ
อา
JMT
อือฮึ
เป็นยังไงฮะความเห็นของผู้บริหาร
ครับ
กับสถานการณ์ในปัจจุบันและก็แนวโน้มของการดำเนินกิจการในช่วงต่อจากนี้
เอาดูคุณอดิศักดิ์สุขุมวิทยาก่อนนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ J-Mart Group Holding จำกัดมหาชนนะฮะหรือว่า J-Mart นะครับเปิดเผยถึงกรณีของ JMT นะครับว่ายังคงเป็นธุรกิจเรือธงของกลุ่ม J-Mart แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือผลประกอบการหรือกำไรของ JMT ยังสามารถรักษาระดับไว้ได้ที่ดีนะครับท่ามกลางเศรษฐกิจที่มีความผันผวนและก็มีการชะลอตัวอยู่ในปัจจุบันดังนั้นหากเศรษฐกิจค่อยๆฟื้นตัวกลับมาก็จะทำให้ทิศทางของ JMT เนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้ฮะ JMT มีความเข้มแข็งมากนะในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าผลประกอบการไตรมาสแรกเนี่ยที่ออกมาอาจจะต่ำกว่าที่ประมาณการนั้นซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นการคาดหวังของตลาดที่มองว่าจะเติบโต 30-40% ซึ่งตัวนี้คุณอดิศักดิ์บอกว่ามันเป็นเรื่องยากในสถานการณ์อย่างนี้นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันฮะกรณีของราคาหุ้นของ JMT อย่างที่เราคุยกันไว้นะครับว่า Book Value ตอนนี้อยู่ที่ 18 บาท 47 สตางค์นะฮะส่วนราคาที่เทรดนะเมื่อวานเนี่ย16 บาท 50 สตางค์เนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่า Book Value อยู่นั่นเองนะครับนะฮะ
ทางคุณสุทธิรักษ์ไตรชิระอาภรณ์นะครับ CEO ของ JMT ก็ได้ระบุถึงตัวเลขทางการเงินสำคัญของ JMT ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในการประเมินและปรับตัวเลขให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจและสภาพแวดล้อมอื่นๆโดยรวมให้ได้มากที่สุดซึ่งหลังจากได้ข้อสรุปนะครับในเชิงของตัวเลขออกมาแล้วก็จะมีการชี้แจงในที่ประชุมนักวิเคราะห์นะครับในวันที่ 17 มิถุนายนนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อย่างไรก็ดีถ้าดูภาพรวมของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL ปีนี้นะครับก็มั่นใจว่าจะยังมีปริมาณที่เข้าสู่ระบบ มากนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาก็ทำให้ไม่กังวลนะแม้ว่าสถาบันการเงินต่างชะลอการขายหนี้เสียออกมาเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์ราคาแต่ด้วย JMT ที่มี Stock
อือฮึ
อยู่เป็นจำนวนมหาศาล
ครับ
ก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะครับ ทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็คงคำแนะนำซื้อหุ้น JMT โดยให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 26 บาท
ครับ
ก็คาดการณ์ว่าผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 2 จะยังทรงตัว แต่จะไปฟื้นตัวแล้วก็กลับสู่การเติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญอีกครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นั่นเองก็ล่าสุดมีการยืนยันนะฮะถึงการจัดประชุมนักวิเคราะห์พร้อมทั้งอาจจะมีการแถลงข่าว
ครับ
ร่วมกันของ 2 CEO คือคุณอดิศักดิ์สุขุมวิทยา CEO ของ JMart นะฮะซึ่งพอพูดถึง CEO ของ JMart ก็จะดูนะฮะทั้งในส่วนของ JMT Singer
ครับ
SGC JAS Asset นะฮะบริษัทที่อยู่ ภายใต้หรือเป็นบริษัทย่อยของ JMart ที่อยู่นอกตลาดก็จะมีอย่างสุกี้ตีน้อย
อืม
มี J Mobile
ครับ
นะฮะมี J Ventures ก็ จะมีคนอดิศักดิ์หนึ่งท่านและอีกหนึ่งท่านจะมีคุณกวินกาญจนพาสก็เป็น CEO ของกลุ่ม
อืม
BTS นะฮะ
อาครับ
ก็จะมีการ แถลงข่าวร่วมกัน ซึ่งเนื้อหาของการแถลงข่าวเนี่ยก็คงจะพุ่งเป้าไปที่การกำหนด ท่าที
อือฮึ
เกี่ยวกับการลงทุนในซิงเกอร์
อืม
นะฮะของทาง BTS
อา
ถ้าตามข่าวที่มีออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลผ่านตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ
ครับ
คือคุณอดิศักดิ์เนี่ยจะมีการซื้อหุ้นซิงเกอร์
ครับ
คืนจากกลุ่ม BTS ที่ราคา 20 บาทในระยะเวลา 3 ปี
อือฮึ
นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจว่าทำไมต้องเป็นราคา 20 บาท
ครับ
ก็แน่นอนนะฮะว่าการที่จะทำให้ราคาหุ้นซิงเกอร์นั้นกลับไปสู่ระดับ 20 บาทได้เนี่ยมันก็ต้องไปดูว่ามันจะมีการปรับโครงสร้าง
อือฮึ
ทางธุรกิจนะฮะหรือจะมีการเสริมเพิ่มเติมธุรกิจใดเข้าไปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนะฮะให้กับตัวของซิงเกอร์หรือจะเป็นการทำผ่านบริษัทลูกของซิงเกอร์คือ SGC
อืม
นะฮะเดี๋ยววันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนนี้เนี่ยก็คงจะมีความกระจ่างในเรื่องนี้แต่ก็อยากจะให้จับตามองให้ดีนะครับเพราะถ้ามีแผนงานออกมาในลักษณะนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
แล้ว ว่ากันว่าจะเป็นการแถลงข่าวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้วยนะตรงนี้มันก็น่าจะมีข่าวดีน่าจะมีข้อมูลอะไรดีๆออกมาให้กับนักลงทุน
อืม อาๆ
โดยเฉพาะผู้ถือหุ้นของซิงเกอร์และ SGC
อามันต้องมีอะไรมุกเด็ดหมัดเด็ดของ SGC หรือ Singer จะมีอะไรบ้างนะครับ
คือ SGC เนี่ยเขาทำธุรกิจปล่อยกู้ถูกไหม
อา อาใช่ปล่อยกู้
ปล่อยกู้เพื่อไปซื้อสินค้า
อาๆใช่
แรกเริ่มเนี่ยก็เป็นการปล่อยกู้ให้ไปซื้อสินค้าของซิงเกอร์
อือฮึ อาใช่ Singer ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก่อนหน้านี้นะ
ก
ครับ
็มีหมดทุกอย่างแล้วฮะตู้น้ำมันตู้เย็น
อือฮึ อืมอาใช่
ตู้กดน้ำไอ้ตู้กดนะตู้กดที่เป็น
อาตู้แช่
vending machine นะ
อาแล้วก็ตู้แช่อานะครับนะ
ก็ในลักษณะนั้น
ครับ
ถูกไหมแต่ทีนี้ด้วยความที่
อา
SGC เป็น SGC คือปล่อยกู้ให้ซื้อสินค้าเนี่ย
อือฮึ
ผมว่าเขายังคงคอนเซปต์เดิมนะ
อือฮึ
แต่เดี๋ยวต้องไปดูว่าการแถลงวันที่ 17 นี้เนี่ย
ครับ
จะมีการพูดถึง
อือฮึ
แนวทางในการปล่อยกู้
อืม
สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือเปล่า
อา
แต่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วเดี๋ยวจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่ถูกนำเข้ามาใช้
อะฮะ
นะฮะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปล่อยกู้ขณะเดียวกันบริหารคุณภาพของสินทรัพย์ก็คือหนี้
อืมๆๆๆอาๆๆใช่
ให้ได้ดียิ่งขึ้น นะฮะ 17 มิยอนี้คงจะเห็นภาพที่ชัดเจนราคาหุ้นเมื่อวานตอบรับมาระดับหนึ่งแล้วบวกขึ้นมาแรงทีเดียว
อาครับ
นะฮะก็น่าจะเป็นการขึ้นมาขานรับเกี่ยวกับการแถลงข่าวซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปดูเนื้อหาใจความ
อือฮึ
ของการแถลงในวันที่17นี้อีกที
อาๆใช่
ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
ครับ
โอเค
อือฮึ